สวัสดีค่ะ มาพบกับปลานะคะ วันนี้ปลาพามาชมอีกหนึ่งไม้ใบ ที่มีความงามนะคะ ต้นนี้ก็คือเตยสีทองนั่นเองนะคะ เจ้าเตยสีทองเนี่ยนะคะ เขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่า ใบเขาค่ะ สวยมาก ลักษณะใบนะคะ จะขยับกล้องให้ดูค่ะ ลักษณะใบเขาจะเป็นใบยาวออกมานะคะ ยาวแหลมออกมาแบบนี้ค่ะ พื้นใบเป็นสีเขียว กลางใบจะเป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองทอง ไล่ตั้งแต่โคนกับใบมาจนถึงปลายใบเลยนะคะ แต่ละใบ ลักษณะการให้สีค่อนข้างคล้ายกันค่ะ ส่วนใบอ่อนที่แตกใหม่นะคะ ใบอ่อนที่แตกใหม่ใบสีตรงกลางจะออกสีเขียวอ่อนๆนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆไล่เป็นสีเหลืองออกมาเองค่ะ มาดูลักษณะลำต้นบ้างนะคะ ลักษณะลำต้นเป็นพุ่มขนาดกลางค่ะ สูงได้ประมาณ 2-3 ฟุตนะคะ ใบเขาจะแตกออกมาตามลำต้นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ ใบเขาจะแตกเป็นถี่ๆแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะแตกใบนี่คือเป็นเวียนตามลำต้นค่ะ เขา สามารถแตกหน่อได้ด้วยตัวเองนะคะ เราก็คือ เวลาเราจะขยายพันธุ์นะคะ ต้นเขาจะแตกหน่อออกมา เราก็ดึงหน่อออกไป ปักชำใหม่นั่นเองนะคะ แบบด้านในนู่นนะคะ นั่นก็คือเขาแตกหน่อออกมานะคะ ค่ะ แล้วเวลาเราปลูก เตยด่างเนี่ยค่ะ เตยสีทองเนี่ยไปนานๆนะคะ เขาก็จะนอกจากจะแตกหน่อแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะ เขาก็ยังมีรากอากาศออกมาเพื่อช่วยพยุงลำต้นไม่ให้ล้มนั่นเองนะคะ นี่นะคะรากอากาศนะ ค่ะ เขาแตกหน่อง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เราก็แค่ดึงหน่อออกมาแล้วก็เอาไปปลูกใหม่แค่นั้นเอง ปลูกใหม่ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเอาไป ลงชำใหม่เหมือนต้นไม้ทั่วๆไปอะค่ะ เขาติดรากง่ายนะคะ เป็นง่ายมาก นี่ปาจะขยับกล้องมาให้ดูต้นที่โดนแดดส่องนะคะ ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเตยสีทองนะคะ เพราะว่าเวลาเขาได้รับแดดเนี่ย สีกลางใบของเขาเนี่ยค่ะ มันเด่นชัดมากสวยมากๆเลยค่ะ แบบที่เห็นเลยเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นไม้ที่ทนแล้งอยู่กลางแจ้งแดดจัดๆได้เลยค่ะ ทนอากาศร้อนได้ดีมากนะคะ ส่วนศัตรูพืชเขาก็จะมี ที่ปาปลูกเนี่ยนะคะ ก็จะมีแค่เจ้าหนอน เดี๋ยวจะหาให้ดูนะ หนอนแบบไหน นี่แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เจ้าหนอนอย่างเงี้ยนะคะ มากัดใบเป็นรูๆค่ะ ใบเขาก็จะเป็นรูๆแบบนี้นะคะ บางช่วงไอ้หนอนแบบนี้มันระบาดนะคะ มันก็จะทำให้ใบไม้เราอะไม่สวย บ้านป่าก็จะมีปีหนึ่งก็จะมีช่วงหนึ่งเนี่ยค่ะ นี่อีกตัว อันนี้ชักใยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าหนอนอะไรไม่รู้นะ ที่มากินใบไม้ แทบจะทุกใบของบ้านปาเลยนะคะ มากินใบเฮลิโคเนีย กิน ใบกุหลาบนะคะ ค่ะนี่ก็ ต้นเตยสีทองนะคะ บางคนก็เรียกเตยด่างนะคะ ค่ะวันนี้ก็เพียงแค่พาเพื่อนๆมา ชมต้นเตยสีทองนะคะ เผื่อว่าใครจะชอบลักษณะสีของใบของเขานะคะ ลักษณะทรงพุ่มจริงๆแล้วเนี่ยพุ่มขนาดนี้ถ้าเกิดปลูกใส่กระถางนะคะ แล้วก็ยกตั้งขึ้นสูงสักนิดหนึ่งเนี่ยเขาจะห้อยลงสวยมากๆเลยค่ะ เพราะลักษณะใบเขาจะเป็นตั้งแล้วห้อยอ่อนลง ดูอ่อนช้อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ